เชือกแดงเลยพอดีจะได้เบิ่งเห็น โอ้เมียก็หนึ่งเขา หาอันหนึ่งนี่ใส่ได้สี่นะก็จะได้ แต่ละลัง ตรงนี้ หนูวายมาแห้งทุกคน ก็เลยใส่ตะกับหนูวายนี่แหละโอ้อยู่นี่คากันนี้ทุกคน มันหามันจะมีหนูบ่ ถือกระแต ตัวหนึ่งเลยทุกคน แม่นหนูดอกกระแตนะ สบายดีทุกคนมื่อนี้ก็เดินทางเข้าป่ากับภรรเมีย นี่ เจอี
สบายดีทุกคน
แต่ว่าเข้าไปรอบนี้สองคนกับเมียนะทุกคน ก็คือเป้าหมายของเขาก็คือให้ใส่กลับ ไปลาไปยังคือสีลาไปได้ดอกว่าไปกับเมียไม่มีผู้อยู่น้ำเพิ่น ส่วนเบาลี่ก็ไปเก็บกระเพาะแล้ว มากองก็คืนผู้ทางบุญทาง ผู้บ้านน้องเอียนนะ ไปกับอนันต์บาสุก ส่วนเฮาก็ มากับเมียก่อน พันมองก็ชวนขึ้นมืออื่นแต่ว่าเมียก็อยากไปนำมานี่ ก็เลยพาเพิ่นขึ้นก่อนรอบหน้าจึงจะได้ไปกับทีมงานพันมองนะรอบนี้พาเมียขึ้นมาก่อน เพิ่นก็บ่มีคลิปให้พี่น้องได้รับได้ชมนะหลายมื้อแล้ว อยู่บ้านก็บ่ฮู้สิถ่ายหยัง เอ้าขึ้นป่ารอบนี้ถ้ารุ่นนำกันทุกคนว่าเฮาสิมามานี่
ไปแห้ง
ย่างได้บ่นี่
ย่างบ่
เออ
ไปก็ไป
นี่เครื่องของคือเก่าเลยทุกคน อันนี้เลย นี่ กับมัน <coughs> ไปแล้วไปอยู่ตีนสโก้ไปเลยทุกคนหาใส่กลับนะไปเดี๋ยววงตะเวนแน่ เผาไปหาใส่กลับ ไปตะเวนเขาก็เลือกใส่บอลคักๆนะเขาเอาไปคำนี่ก็ห้อย เพื่อจะพอเอาแต่ละบอล ที่ก็ใส่ไปบลำบลอยนะเอาไว้เอาหวดอยู่คำแค้นนะทุกคน ย่างต่อ ไปได้ที่ไปอยู่ตีนสโก้นะ จะได้เลย ไปบ่
ไหว
นี่ทางเขาจะเอาเที่ยวตรงนี้ ถ้าว่าจักรถมันแห้งหรือจักรถมันดีหามาเส้นนี้ก็ได้นะ แต่ว่ารถเฮามันบ่แห้ง มาผู้เดียวได้อยู่ สองคนเนี่ยบ่ไหวนะ บ่รอดเลยสองคน ไป พานางไปหานอนหนาวก่อนจากสามสี่คืน จะได้เลยเฮ้ย เจ้านั่นก็ยังบลาบเนาะยังอยากมาป่า พาจำเจวอะไรให้อยากมา ตำมาหลายมันก็ได้จำแต่เจวหั่นแหละ เพื่อเจวสิเบิด
บ่บ่ตำแจ่วมาเองบ่มีแนวจำ
แหะจำเกลือนี่มือแรกของเฮานี่เฮาว่า สิพาเมียหาเลาะใส่กลับก่อนทุกคน ว่ากลับเฮาก็หลายนะ ประมาณ สามสิบกว่าหลังไอ้ทุกคน เพราะว่าเฮาปาไว้อยู่พุ่นก็ประมาณสิบปลายหลังนะ เฮาเอามาใหม่เนี่ยประมาณเศร้ากว่าหลัง สิบแปดหลัง เอารอบนี้ทำสิใส่อ๋อหอตีนสโก้แล้วทุกคน ตอนนั้นลังป้อมนั่นนะ ยามนี้นุ่งยุ่งเริ่มมาแล้วลังป้อมนี่ ยามแรกนี่มันมาแล้วได้ นี่แหละเฮาสิพาเมียไปอยู่บ่อนลุบๆเท่านั้นแหละอยู่บ่อนน้ำค่ำทุกคน บ่อน ไปแล้วอยู่เทิงพอยังใส่กับหนูสบาย อยู่ไกลๆเลย เบิ่งกบตกบก นี่ดิ นี่ เอามาหอดบอลเฮาสิพักเลยทุกคน เดี๋ยวเฮาจะมาใส่เสือกอันนี้กับดักเฮาก่อน ตัวนี้กับเก่านะเฮาไปเอาเฮาเสืองไว้แต่ดนนะ จะมากับเบลลี่พวก นี่ จะจากหลังสองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าหลังนะกับเก่านี่ สิบห้าหลัง กับใหม่เฮาอีก เศร้าแปดหลังเดี๋ยวเฮาจะเปลี่ยนเสือกใหม่ พอเสือกบางอย่างมัน มันมายุมายะโพด นี่เฮาซื้อเสือกใหม่มานะนี่ ใส่เสือกตัวนี้ นี่ดิเฮาเฮ็ดแล้วทุกคน เชือกแดงเลยพอดีจะได้เบิ่งเห็น โอ้เมียก็นึ่งข้าว ส่วนมันเฮากันนี่ดิผ่าเลยทุกคน นี่ ผ่าอันหนึ่งนี่ใส่ได้สี่นะ นี่ แบบง่ายๆเลยไปทุกคนเดี๋ยวเฮาเลาะใส่กับแถวนี้ก่อน ใส่แถวไกลๆนี่ พอดีหมอเขาซุกเมียแกงใหม่จังพอดีเฮามาแล้วก็เลาะใส่ฝุ่นอีกนะไป นี่แหละใส่แถวนี้แหละทุกคนแถวห้อง เหตุผลที่เราอยากมาอยู่นี่ก็คือใส่กับนี่แหละทุกคน นี่ยามแรงนี่อยู่ใส่ก็ง่ายนะว่าฝนบ่ บ่มี มีแต่ลมมาแหละ อันดับแรกเราจะลงไปใส่อยู่หลุมก่อน แถวนั้นมันเป็นห้องล่างนะทุกคน โอ้เราสิเลาะลงไปหลุมแล้วก็ เลาะโค้งไปพุ่น โค้งตัวนี้ไปพุ่น โอ้แล้วก็โค้งมาหาบอลเขากินน้ำแล้วก็จังพาเมียเลาะใส่ไปพุ่นอีกเอากลับมาหลายแต่ว่าเสียอย่างเดียวทุกคน เดือนแจ้งนะ เดือนแจ้งก็เลยหาเลาะใส่แถวถ้ำนะ แต่ว่าเดือนมืดโอเคใส่ตามคอนตามหยังก็ได้นะ แต่เดือนแจ้งนี่ เพิ่น บ่ไปได้แบบแจ้งๆ เดี๋ยวนี้รอดเพิ่นไป เอาให้เมียถ่ายอยู่บอล แต่นี่หาบอลก็บ่ได้ไกลนะ เลาะใส่แถวไกลๆนี่ มา ใส่แล้วละสองหลังทุกคน ลงห้องนะป่ะนี่โอ้ ชิวก็มาเป็นบนหน้าผากพอดีพอดีใส่โคมพอดีเจ็บเลย เจ็บหัวเลย ใส่ไปเลย ถือกลับมาหลายหลังจังซี่เด้อทุกคนเราบ่ต้องเลือกหลายนะใส่ไปเลย คันกลับน้อยๆเลือกใส่ เพื่อจะได้ แต่ละหลัง อืมนี่บ่ต้องย้าน แต่ว่าบ่ต้องเลือกเลย ได้ยินเสียงกระแตฮ้องอยู่ถึง หมอนี่แหละสิมากินก่อนเบิ่งส่ง เอา กินก่อนก็เอาเพิ่นนี่แหละ ใส่อยู่ไหนนะ ทำมินนะอยู่นี่ผม จนแป้นเลย พี่ พี่ทางมัน โอ้ โอ้ ท่านั้นมันขวดกินนี่ เอา เนี่ยสิใส่อยู่นี่แหละทุกคน โอ้ทำมินนะดิ โอ้ เอา มินกับหนูวายคือจะเป็นหนูวายเราออกก่อนไว้ เอาหนูวายเนื้อก่อน โยงก็ได้บ่ได้เสือแขนยาวธรรมะ ปรับโลดนี่ นี่บนผูกอีกคักนี่โอ้ สุดยอดเลย โอ้คักอยู่นี่ ช่วงนี้ หนูวายมาแห้งทุกคน ก็เลยใส่ตะกับหนูวายนี่แหละ ใส่ในถังทุกคน นี่ เอา มาสบายหอดบอลเลยมันขวดกินทุกคน นี่จะเป็นหนูวายหนูทองขาวนะ เอา หั่นกลับเอา ตอนนี้กลับ กระเจ้านะทุกคนนี่ ใส่แล้วปลาเลย เอา นี่แหละเอาเลาะใส่ทุกคน ตามห้องลงห้องล่างเลยนะพี่ โอ้อยู่นี่คักกันอีกทุกคน ปัญหามันจะมีหนูบ่ เรื่องคักเนี่ยปะ บอลอันนี้เลย บอลมินลงเลยอยู่นี่ หูมินเลย โอ้ รอคนมาใส่กลับบ่มาแปลนคักแท้ ว่าที่ เอาเมียงก็ตามนะวะ บ่ลองบ่ฮู้ ต้องลอง โอ้ยเสือตัวนี้บางแต่ยุ่งเฮ็ดเวียก มาอยู่โกนตัวนี้ทุกคน คักขนาดโกนแต่โอ้มีแต่ขี้มันซ้ำ เบิ่ง บอนนี้เลย เอา โอ้ เรียบร้อยโลดโกนนี่ ใส่บ่เบิดใช่ไหมนะ เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดแปดลัง ใส่ประมาณสิบปลายลัง เอา <coughs> มาเฮิงเติบเลยยัน เมียบ่หันอยู่มันค่ำเติบเลย เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จังสิไปใส่อีกรอบสองนะทุกคน ไป ผู้ใดนางอยู่เทิง เป็นได แกงชุกหรอ
สุกแล้วค่ะแต่เจ้าหั้นนะ
เอาเขียง
ผักหยังเลย
ใส่กับปานนี้ สิมีหยังซะ เอาเดี๋ยวกินข้าวก่อนจะไปหาใส่ทุกคน กินข้าวแล้วเราก็หาใส่กับต่อนะ ปาตะกี้ใส่บ่ทันเบิดอันนี้ เลาะใส่ต่อ เด้เมียย่างนำหลังไป ที่ลงใส่ในห้องนี่แล้วก็เลาะขึ้นไปถึงนะ แล้วก็เลาะตามจ่ายไปเลยโอ้โค้งไปหา ลงใส่บอลเฮาถ้ารุ่นตอนยามเลยทุกคนที่เฮาสิเลาะยามกลางคืนนะ บ่ได้ที่เฮาจื้อบ่ได้เฮาบ่จื้อก็ยามตอนเช้า เฮาก็ใส่กลับแล้วนะทุกคน แต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องได้เห็นมันยากหลาย มีแต่ หายังเขียดได้บัดนี้ จะได้เฮ้ย เห็นบ่ เท่านั้นแหละ เราจับเขียดเงากันทุกคน เขียดมันก็บอกจะทำนะเดือนแจ้งโอ้ โหเดือน ผ่านกับโพอยู่หลุมพุ่นโว้โว้อยู่ เอ้ายังก็ตามมันรอบนี้บ่ได้วางยังนะ ก็คือมาใส่กับโน้แล้วก็หายังกบยังเขียดนี่แหละ เพราะว่าไปกับเมีย มันไป ไกลบ่ได้นะทุกคน สองโตตัว บอกจะทำเลยทุกคนพบมาดิดิตัวหนึ่งมันโดดน้ำเลยเจอตัวหนึ่งพูดให้พูดดิดิโอ้โหเอาไหมเห็นหรอวะ
เห็นเห็น อืมโดดเขาเลย
ไปไปทางไหน
มันรักนะเฮ้ยโดดลงพืชเลย
เดินเดินขึ้นไปขึ้นเลย หันนะหันแหละฮะ
ใช่ บ่ได้วะ
นะหันแหละ โอ้ แน่ ลงเลย นี่ อืม
ท่านเลย
บ่มันเขาอันนี้ โอ้นี่นี่ นี่ดิ มือใหญ่มือพอดี
ไม่เคยไหววะ
นี่
ทำบุญไปได้
นี่นี่ เอาตัวเดี๋ยวเราจะหาเยื่องเขียดเยื่องกบเท่านี้ก่อน หาอาหารตุนมื้อเช้าก่อนเพราะว่า มื้อเช้าเนี่ยมันบ่มีแนวหานะ ท่านบ่หากลางคืน ให้เมียนอนทาอยู่นี่แหละ นี่ นางฟืนสองกองเลยฟืนอยู่ในบ่อึด นี่ นี่ให้นอนทาอยู่นี่แหละ ส่วนเฮาก็จะเยื่องห้องตัวนี้ลงไป โอ้ยบ่ถือซ้ำ โอ้ แล้วแล้วแล้วหอนหันเลย หาเบิ่งกับหนูก็ยังบ่ทันทำงานเพราะหลังเลย เดินแจ้งเฮาบ่ออก หลังนี้ไปใส่ละ โอ้ลงบนใจ นี่ ยังว่าทำงานกันแนวนี้มันก็แล้วได้เด้ นั่นก็บ่ลั่นนะ เขียดก็จับบ่ได้เดินแจ้ง มีแต่แนวนะไป เลาะไว้สัตว์แหละ แน่ล้างเนี่ยเรียบร้อยใช่ไหม ถือนะ เห็นดิ ถือกระแตนะทุกคน นี่ อันนู้คือชิบถือนะเพราะว่า เดินแจงมันบอกถือกระแตเลย เรียบร้อยแล้วนี่ ถือกระแต เอออันนี้ ยัก มีแนวดึงเข้าไปในใจจนจนเพาะอันดึง กระแตแต่มันห่องวังเว้นนั่นแหละ เอ้าบ่มายามก็ มาถือตัวนี้ เดี๋ยวรอกัดหน่อยหนึ่ง ลันเลย ตัวหนึ่งเลยทุกคน เมนูดอกกระแตนะ สือกแต่เว้นพอได้ ดีกว่าได้มานะไปยามลังต่อไปเลยอีปูยักษ์ตัวนี้นี่ นี่ คันเฮาบ่เบิ่งคักๆนี่ก็บ่เห็นเบิ่ง เอาแขนเสือขึ้นก่อน นี่ โอ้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  อย่านะ อย่านะนี่ อืม โอ้ อีปูยักษ์ตัว นี่ นี่ นี่นะ มาได้เลาะเบิ่งอยู่ถึงอีก อะไรหนึ่งไม่ได้เห็นมาเลยโอ้หอยเห็นมานี่ตัวนี้ ใหญ่ขนาดหอยเห็นตัวนี้นี่ พี่ นี่ พอนี่ นี่ตัว ใหญ่ขนาดหอยเห็นจังมาเฮิงปะไดตัว บางแรงเนี่ยพี่จัก ก็ยังเฮาเลาะใส่กลับก็ยังบ่เห็นนะ ทุกคน พอเห็นโตไงมัน เฮาเลาะห้องนะเฮาเลี้ยวขึ้นไปถึงเฮาในว่าเสียงเอียงยางมา มันเหยียบไปบ่ได้แห้งตัว คิดว่าหนูหวายนะ เยื่องไปเมาตาเป้าใหญ่ขนาด เห็นตัวพ่อห้อยมานานบางยานี่ แห่ขนาดเห็นมอบแล้วก็ไปเลย ขึ้นมาลาดมาก็บ่เห็น โอ้ นี่เอาพอบอลนี่ตัว เมาบอลนี่นะพอเขาเยื่องใส่แล้วมันก็ มันก็ย่างขึ้นไปเทิงบ่ ย่างขึ้นไปเทิง เขาลัดมาแต่ผล ย่างมาวันนี้ บ่ทันมัน มันบ่ขึ้นต้นไม้มันไปน้ำดินนะ ใหญ่ขนาดเห็นตัวนี้โอ้ เบิ่งแต่ห้อยมันซ้ำห้อยม้าน่ะนะ ไป คันเดือนมืดเฮามีสิทธิ์ตัวเฮามีสิทธิ์ได้ยิงนะ อันนี้มันเดือนแจ้ง ตอนนี้ประมาณ สองทุ่มตัว มันเลาะห้องนะมันเลาะกินกระปูเลาะกินเขียด ไป เดี๋ยวจะลองไปลัดเบิ่งอีกตัว ลัดเบิ่งแต่หนึ่งมันบ่ทันไปไกลหรอกแถวนี้แหละ เห็นมันเคยลงก็ได้ก็เขียนนั่นแหละทุกคน ไปแล้วไปจะเขียดเนาะ อืม กระเดกกระโดดเลย โดดวิดเชย อืม ขึ้นมาแต่นอน เห็นอยู่น้องหันมันลงตัวนึง คือจึงยั่งเนี่ยอาย อืม ลงน้ำเลย เรียบร้อยแล้วทุกคน ขี้เติมเลิกขนาดคิดว่าชิบได้ นี่ เรียบร้อยเฉย ขี้เติมเลิก ได้เฉยนะ ยังตัวหนึ่ง มันมาอยู่ในนี้อีกตัวหนึ่งนี่ นี่ เราได้ยินเสียงอ้า มันนั่นน่ะ มันติ่งไปต่อได้ได้ นี่คิดทางเอาก่อน ถ้ามันขึ้นมาแต่โบกน้ำบ่ทางงม เป็นห้าโบกบ่พอทุกคน โอ้เอาลายหอดพุ่นเวียนไปเวียนมาจึงบ่ลงนะ โอ้บาดเจ็บบ่ได้ บ่ได้นะทุกคน มาบอนเฮาทุกคน นอนแล้วเฮ้ย รีบเข่าบ่ได้บาดนี่ อืมบ่ได้กบ สองตัวเขียดของตัวหนึ่ง เอาแล้วก็กระปูนะ นี่จีตัวนี้เลยกิน ครับตัวนี้น้ำนะ นี่ส่วนตัวนี้เฮาได้แต่เว้น ฮะ จีกับปูกินทุกคน จังสินอนนะ ที่จริงเขากินเขาแล้วเขากินแกงหน่อไม้เมียแกงนะแต่เว้นพุ่นแหละ ไปจอดนี่เอาไว้จีมื้อเช้าดีกว่า เอาจีแต่กระปูเนี่ยเลยทุกคน นี่ เอ้าทานเนี่ยคักที่แต่บ่มีแนวอย่าง เอาจุกเลยทุกคนกระปูเฮานี่ นี่ เฮ้ยอย่าไปกินหรอบ่เฮ้ย เพิ่นนอนแล้วทุกคนเดี๋ยวเรากินข้าวก่อน เดี๋ยวสินอน กินแต่เว้นบ่ได้กินแกงหน่อไม้เพิ่นแกงแล้วก็ อืม โอ้ทุกคนโอ้ มันออกเบิดนะ นี่ วางในดินนี่แหละ นี่ ใส่เกลือจะหน่อย นี่ เอามาพี่น้องมา ปั่นเขานำกัน จำกระปูนะ กินแล้วก็นอน มื้อเช้าจักสิไปลัดทางไหนยันบ่ส่งสิได้ลัดนะ พยายามแต่กลับเนี่ย เรื่องแจกใส่ก็บ่ถือนะกลับก็ โอ้จะได้เห็นตัวนี้นะครับ ง่ายขนาดนะ บาดเดียวเท่านั้นมันเบิ่งเมา นี่ยินอยู่เสียงมันย่างมาแช็กแช็ก คิดว่าหนูหวายบ่ได้แห้งนะมันย่าง เห็นโตบักใหญ่มันย่างบ่ได้แห้ง เขาก็เยื่องขึ้นไปโอ้โห ทุกคน มาแต่กินน้ำไปได้กบอีกตัวหนึ่งกับกระปูนะนี่ เอา ไปตื่นใส่กัน นี่ ตัวนี้กบเขาฮะ นี่ ใช่นี้แหละ สามตัวแล้วบัดนี้ สี่เรื่องตัวนี้นะ โอ้ปืนเท่านี้ เอาบัดนี้ บัดสิมานทุกคนยางไปกินน้ำนะหันก็ได้กบนะ ถึงกบถึงกระปูแล้วยาวๆไปสินะทุกคนไม่ต้องไปจุนะเบิดขึ้นสดแจงเลยนี่ ไฟเฮา อยู่บนคือกันนะ เดี๋ยวนอนนอนอยู่นี่แหละทุกคน เมียนอนนี่ ฉันเฮานอนอยู่นี่นะ เอาวันนี้พักผ่อนนอนก่อนทุกคน แต่สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้สำนี้แหละ จะได้กะขอบคุณขอบใจหลายๆนะที่ติดตามรับชมเอาถ้าติดตามกันคลิปต่อไปทุกคน อ่าเฮาสิมาในยังนะเข้าป่ารอบนี้ แต่ว่าเบิ่งลักษณะท่าทางเนี่ยบ่อยากคือไปได้นะ หนึ่งมากก็เดือนแจ้ง สองมากก็ไปทางใดบ่ได้ทุกคนไปลัดไปยังก็บ่ได้นะ บ่มีผู้อยู่นำเมียนี่ มันมาหันอยู่ผู้เดียว ไปแถวไกลๆแถวนี้ได้อยู่ ไปไกลหลายก็บ่ได้นะ เอาโอเคทุกคน จะได้กะถ้าติดตามกันคลิปต่อไปนะ พักผ่อนนอนก่อนบัดนี้ โอ้ยฮ้อนในบัดนี้ ดังอูดยุ่งนะยุ่งหลาย